สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้เราก็อยู่ที่ผ่ามะนาวนะฮะจังหวัดสุรินทร์อำเภอกาบเชิง อันนี้ก็เป็นครั้งแรกของเรานะทั้งที่เราแบบ อยู่สุรินทร์นะครับ แต่ว่าเราไม่เคยมาเลยนะแถวเนี้ยเขาก็จะมีทั้งจุด ชมวิว แล้วก็ จุดกางเต็นท์ให้นะฮะสำหรับนักท่องเที่ยวนะฮะก็มีค่าบริการท่านละยี่สิบบาทนะครับ ทางเข้า นี่เจ้าหน้าที่พี่ๆเอ่ออุทยาน นะตรงนี้เราก็จะเดิน กำลังจะเดินลงไป ในจุดชมวิวนะ นี่ ว้าว อุ้ยสวย สวยไหมโก นี่ เออ ดูสิ นี่ อันนี้คือจุดชมวิวนะฮะ นี่ ผ่ามะนาวว้าว ดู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  ว้าว สวย Unseen มากนะ แล้วแล้วแบบ ทางขึ้นก็ขึ้นมาได้ง่ายนะ เราไม่ต้องได้แบบ ขึ้นเยอะนะ นี่ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเดินไปดูทางนู้นกัน สวยมาก บรรยากาศดีครับทุกท่านครับ ถ้ามีโอกาสก็ <coughs> แนะนำนะฮะ ซื้อกาแฟเข้ามานั่งกิน สบายสบาย ไปเดี๋ยวไปดูจุดนั้นกัน นี่ จุดชม วิว ก็จะมี พระพุทธรูปนะฮะอยู่อีก องค์หนึ่งก็ให้สักการะได้กราบไหว้ได้ โอ้โหนี่ สวยสวย อู้ ฮ่า บรรยากาศดีครับทุกท่านครับ ถ้าใครมีเวลาว่างก็แวะมาเที่ยวชมได้นะครับผ่ามะนาว อำเภอกาบเชิงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะดูบรรยากาศสวยงามมาก นอกจากวิวที่สวยงามแล้วก็ยังมีโขดหินสลับซับซ้อนให้เราได้เดินชม กันอย่างสนุกสนานนะครับ ถ้ามีเด็กๆเด็กๆชอบมากเลยนะ เดินเล่นตามโขดหินแบบนี้นะ นี่ โอ้นี่เห็นไหมก็จะมีช่องแคบๆให้เดินให้ได้ถ่ายรูป มุมถ่ายรูปเยอะมากครับ อยู่ที่นี่ สวย โอ้ อืม มีถ้ำด้วย คะ ว่าไง อืม สวย มาแล้วอยู่ทางนู้นเหรอมั้ง อ่ะเดี๋ยวเราจะพา ขึ้นไปชมด้านบนฮะ ว่า มันน่าสนใจไหมมีจุดกางเต็นท์อยู่นะครับ ซึ่ง ก็ต้องบอกว่า ไม่แพ้ที่ไหนนะ โอเคเลยนะเนี่ย ที่ท่องเที่ยวที่แบบกางเต็นท์ตื่นเช้ามา สวยงามเลยทีเดียว ไปไหนล่ะฮะ นี่อันนี้คือด้านบนนะฮะ นี่ก็จะเป็นลานกางเต็นท์ลานปิกนิกนะฮะเนี่ย เลือกกางได้ตามสบายเลยนะ แต่ต้องเอ่อ แจ้งเจ้าหน้าที่เขาก่อนนะ แล้วก็จะมี เรือรับรองให้ เยอะอยู่นะฮะนู่นทางนู้นจะเป็นเรือรับรองนะ สำหรับมาเป็นหมู่คณะ มีห้องน้ำมี ห้องน้ำท่าโอเคเลยแหละ โอ้ พูดพูดไปก็เหนื่อยไป เหนื่อย อันนี้ก็จะเป็นทางลงทางหนึ่งไม่ลงนะนี่ เดี๋ยวพาไปดูอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวพาไปขึ้นโขดหินนะ ทางนู้นจะเป็น ลานกางเต็นท์นะท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปดู แต่ตอนนี้ดูตรงนี้ก่อน มาเร็วกันเร็ว
ป้าขอไปทำฉากนี้เลย อันนี้
ฮะ
อันนี้มันไม่
ขึ้นไปเร็ว
ขอไม่ชอบอันนี้
ใครจะไปชอบป้าก็ไม่ชอบหรอก แต่ป้าอยากดู ป้าขึ้นไปดู นี่อู้ สวยงาม เออ ดูแล้วจะลงใจดี ทะลุดิ อืม นี่ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปเดิน พาไปชมจุดกางเต็นท์นะฮะ ที่เขา ให้กางเต็นท์อ่ะ เนี่ย ตรงนี้ก็ใช่นะ กางได้เลยนะ เต็นท์โอ้ดูมีโขดหินสลับซับซ้อน สวยงามครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาสักประมาณ บ่ายสองถึงบ่ายสามโมงนะ อากาศดีมากนะ ไม่ร้อนนะเนี่ย เดินแบบมีแดดก็จริงนะ แต่ลมทะลุผ่านตลอด นะครับ อ่า ริมผาก็จะเรียงไปด้วย โขดหิน ที่แบบ สลับซ้อนรูปทรงแปลกๆต่างๆ สวยงามเต็มไปหมดนะ นี่ และ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดไฮไลท์นะ จุดเช็คอินไว้สำหรับถ่ายรูปนะ อีกที่หนึ่ง ซึ่งเขามีให้ถ่ายรูปสองที่นะ นี่ เช็คอินผ่ามะนาว
ผ่ามะนาวแล้วไหนมะนาว
ร้อนมาก เอาดอกไม้ไปไว้กับลูกจ๋าไป
ผ่ามะนาว